วันนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวจุดชมวิวบ้านห้วยกองมูลนะครับ ที่นี่แม้แต่ช่วงสายๆเราก็ยังจะเห็นทะเลหมอกอันสวยงามอยู่นะครับ ทะเลหมอกที่นี่จะจางค่อนข้างช้านะครับ แม้แต่ใครขึ้นมาสายๆสัก แปดถึงเก้าโมงก็ยังยังพบเจอกันนะครับ ซึ่งวิวจะอยู่ข้างทางเลยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาสามารถมาแวะมาถ่ายภาพเก็บบันทึกความทรงจำหรือเก็บวิวสวยๆที่นี่ได้นะครับ วิวค่อนข้างสบายๆ มองเห็นไกลๆมากเลยครับ แล้วก็อากาศก็ค่อนข้างเย็นสบายในช่วงนี้ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ เราจะมองเห็นไกลๆนะครับ เป็นเทือกเขาที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเรามองกันชัดๆ เทือกเขาที่อยู่ตรงข้ามนู้นก็น่าจะเป็นเทือกเขาของดอยพุยโคนะครับ ซึ่งก็เป็นอันซีนอีกแห่งหนึ่งของอำเภอสบเมยนะครับ สำหรับใครที่จะมากางเต็นท์ที่ดอยพุยโคก็สามารถไปเที่ยวแล้วก็อีกวันหนึ่งตอนเช้าๆลงมาก็แวะมาท่องเที่ยวที่บ้านห้วยกองมูลได้นะครับตอนนี้แม้แต่จะสายๆแสงแดดออกมาแล้ว แต่ทะเลหมอกก็ยังไม่จางหายนะครับ ยังเห็นได้ชัดเจนมาก ซึ่งจะเป็นทางผ่านสำหรับผู้ที่จะไปเที่ยวดอยผาตั้งของบ้านเลโคอำเภอสบเมยนะครับ ซึ่งจุดจุดนี้จะเป็นจุดให้เรามาแวะถ่ายภาพสวยๆ เก็บบันทึกความทรงจำที่ได้ผ่านเส้นทางนี้นะครับโอกาสหน้าเราจะไปแวะเช็คอินหรือไปเก็บภาพสวยๆที่ไหนไว้พบกันอีกนะครับ แล้วเราจะหามุมสวยๆของแม่ฮ่องสอนมาให้ทุกคนได้ชมอีกนะครับ